หนูว่าไงพี่ว่าไง
ทุกคนว่าโยค่ะ
อะไรว่าไง
สวัสดีค่ะ
ว่าไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กูอยู่ตรงที่แพ็คมาไหมกูอยู่กับอาร์เทอรี่กับตาซี่
หนูเคลียร์ดิหนูเคลียร์พี่หน่อยดิ
อะไร
ใช่
หนูเคลียร์ดีแลนเนี่ย
ทำไม
หนูเคลียร์อ่ะหนูหนูคุยไปคุยมันอ่ะไปคุยหนูไปคุยหนูไปคุยอ่ะ
พี่ดีแลนว่าย่อค่ะ
ห่วงห่วงก็ไปคุย
พี่ดีแลนสวัสดีค่ะว่าย่อค่ะพี่ดีแลน
ไอชอคะเขาเรียกใครอ่ะ
พี่ดีแลนไงคะ
นี่จะเป็นอ่าดีดี้ครับ
แลนจ้ะ
ชนีนี่มาจากไหนเนี่ย
นั่น
แต่ก็ไม่รู้
อ้าว
พี่ขาไก่ พี่เอด้า เรามารวมตัวกันชะนีสามคนมาตบอีกระเทยพวกนี้ไหม
เฮ้ยลูกทำไมพูดอย่างนี้ฮะ
ไอ้ลูกเธอมันก้าวร้าวแบบนี้
นั่นสิ
เดี๋ยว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 
แซ่บไม่เบาเลยนะ
เดี๋ยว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 มานี่
ขอลบก่อน
มานี่ดิมานี่ดิแต่งตัวอะไรเนี่ย
โดน
ปัญหาครอบครัวแล้วอ่ะ
เร็วๆหน่อยค่ะคุณแม่หนูรีบ
ทำอยู่ค่ะรีบอยู่ค่ะ
ต้องไม่ช่วยแม่เราทำงาน
ในกระเป๋าสามค่ะ
ต่อจากนี้ไม่ช่วยแล้วค่ะตัดขาดความเป็นแม่ความเป็นลูกค่ะ กระเป๋าสองห้าเก้าค่ะคุณแม่
ถนน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตาซี่
อ๋อตาซี่
หมดยังคะคุณแม่
พนม
ยังค่ะ
พอดีมาเป็นเพื่อนกันน้องๆนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
คุณดีดี้ครับ คุณดีดี้
ไหนเธอเธอทักทายถนนสิ
คุณดีดี้กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าสามค่ะ
จ๊ะ
ทำไมหรอ
จริงๆก็ก็ไม่ได้อยากเป็นเท่าไหร่แต่น้องเป็นแล้วมันมันห้ามไม่ได้ก็ต้องตามไปก่อน
อุ้ย
จะได้เข้าใจว่าเขาเป็นอะไร
ขอบคุณค่ะผู้ชายอ่างเปาอุ้ยขอบคุณค่ะ
นะ โดนจีบ
อุ้ย
ไฮชอ
ใครชอบไม่หันมามองทางนี้บ้างเหรอคะ
ออกกอดทีได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไว้เจอกันนะครับ
เจอกันค่ะ
น้ำตาคอเบ้า หนูช็อก ขอบคุณหนึ่งร้อยดวงครับพี่แม็ก วันนี้ผู้ชายออกจากสต็อกสองคนเลยอะ
ดีดี
ว่าไงอาเทลี่
ฉันเพิ่ง
อะไรกันเยอะแยะจังอะ
ฉันเพิ่งรู้เนี่ยว่าเธอเป็นแบบนี้ฉันอยากรู้ทำไมเธอถึงมาเปิดเผยตัวตนตอนนี้ล่ะ
เป็นอยู่แล้วเธอฉันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่เหรอแต่ก็
ใช่
เธอรู้จักไบโพล่าไหม
หนูมือ
ไบโพล่าเหรอ
ใช่
ไม่มีแรงถือ
มีสองบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะฉันคือดีดี้ฉันคือดีดี้
เองคือดีแลนเบรก
ใช่ เอาไทเทมาหลอกขายผมนี่แหละ ใช่ กดไปอันละสองหมื่นอ่ะ ช่วยซื้อไว้เฮียพอดีเฮียยกเขายืมเงินไปไง
เออ น้ำเหนือด้วย ใช่ผู้ชายออกจากสต็อกสามคน
เองจำหน่อยเว้ยจำหน่อยเองนึก
กระเป๋าอะไร
นึกเว้ย
เอาสาม เป็นแล้ว งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปขายหมูก่อนนะ น้าไปไหนลูก ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไร กระเป๋าอะไรลูก
พาหนูไปส่งบานาหน่อย
ทำไมหนูไปไหนไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปพัก ช็อก
ช็อกไหลไม่ไหนไม่เอาอยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวจะไปพักกินข้าว
แล้วมาปะเนี่ย มาไหม ชัวร์นะ เออ คืนนี้ล่องเรือไหมล่ะ
เดี๋ยวขอเวลาไปจัดการความรู้สึกตัวเองก่อนนะทุกคน วันนี้เจอแต่เรื่องช็อก ช็อกแล้วช็อกอีก ช็อกแล้วช็อกอีก